สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มแพนด้าแพนใจมีสมาชิกทั้งหมด 4 คนครับ สวัสดีครับ ผมนายธนโชติ โชติชัยภูมิ เลขที่ 7 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายปรีชา ศิริลำเลขที่ 2 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายธิติวัฒน์ วงศ์ศิลาเลขที่ 10 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายรัชนนท์ ชัยภูมิเลขที่ 8 ครับ
วันนี้กลุ่มแพนด้าแพนใจจะมารายงานเรื่องโลหะครับ
สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับครูอ้อม จามจุลีสีแดง ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการจำแนกธาตุไม่ว่าจะเป็นธาตุที่เป็นธาตุโลหะ กึ่งโลหะ อโลหะ เด็กๆเคยสงสัยไหมคะว่า การจำแนกธาตุเหล่านี้ใช้เกณฑ์อะไรในการจำแนก ถ้ายังไม่รู้เราหาคำตอบไปพร้อมกันเลยค่ะ ธาตุที่หลากหลายนั้น เราจะจำแนกสมบัติของธาตุโดยใช้ความเป็นโลหะเป็นเกณฑ์ ซึ่งธาตุที่เราเห็นมีหลากหลายมาก และธาตุแต่ละชนิดนี้ก็มีสมบัติที่แตกต่างกันด้วย ว่าแต่เราจำแนกได้กี่ประเภท ไปดูกันเลยค่ะ การจำแนกสมบัติของธาตุโดยใช้ความเป็นโลหะเป็นเกณฑ์ เราสามารถจำแนกได้ 3 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 คือ โลหะ กลุ่มที่ 2 คืออะโลหะ กลุ่มที่ 3 คือกึ่งโลหะ ธาตุทั้ง 3 กลุ่มนี้เราอาจเคยเห็นตัวอย่างของสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา ที่จัดว่าเป็นกลุ่มของโลหะ อะโลหะ และกึ่งโลหะ ต่อไปเราจะไปดูสมบัติของธาตุโลหะ อะโลหะ และกึ่งโลหะอื่นๆกันค่ะ มาที่ธาตุกลุ่มแรกกันเลยนะคะ ก็คือสมบัติความเป็นโลหะค่ะ สมบัติของธาตุโลหะ เป็นกลุ่มธาตุที่มีสมบัติเป็นตัวนำไฟฟ้านำความร้อนได้ดี มีความเหนียว มีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวสูง ลักษณะผิวมันวาว ส่วนใหญ่เป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้อง ยกเว้นปรอทเป็นของเหลวณอุณหภูมิปกติ ยกตัวอย่างนะคะ ทองแดง อลูมิเนียม เหล็ก สังกะสี และดีบุกค่ะ มาดูกลุ่มที่ 2 กันบ้างนะคะ กลุ่มที่ 2 คือ สมบัติของธาตุอะโลหะค่ะ สมบัติของธาตุอะโลหะ โดยส่วนมากเป็นได้ทั้ง 3 สถานะ ของแข็ง ของเหลว และแก๊ส ไม่นำไฟฟ้า มีจุดเดือดจุดหลอมเหลวต่ำ มีความเปราะบาง นักเรียนจะเห็นได้ว่าสมบัติจะตรงข้ามกับความเป็นโลหะนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คาร์บอน กำมะถัน ออกซิเจนค่ะ สมบัติของธาตุกลุ่มที่ 3 คือ กึ่งโลหะ สมบัติของกึ่งโลหะ สมบัติกึ่งโลหะจะมีสมบัติอยู่ระหว่างโลหะและอโลหะ สมบัติบางประการคล้ายกับโลหะ เช่น บางชนิดนำไฟฟ้าได้ที่อุณหภูมิปกติ นำไฟฟ้าได้ดีเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น สถานะของแข็ง ผิวมันวาว แต่เปราะแตกง่าย คล้ายกับอโลหะ ยกตัวอย่างเช่น ซิลิคอน โบรอน สารหนู เพื่อให้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้น เรามาดูตารางสรุปสมบัติของธาตุกันนะคะ สมบัติที่ใช้เป็นเกณฑ์เพื่อให้เห็นชัดเจน จะมีสถานะที่อุณหภูมิห้อง ความมันวาว การตีแผ่เป็นแผ่น และยืดเป็นเส้น จุดเดือดและจุดหลอมเหลว สุดท้ายค่ะ การนำไฟฟ้าและการนำความร้อน ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่า ถ้าเป็นธาตุโลหะจะมีสมบัติที่ตรงข้ามกับธาตุอโลหะ แต่ถ้าเป็นธาตุกึ่งโลหะนั้น จะมีสมบัติบางข้อที่เหมือนกับธาตุโลหะ และบางข้อก็เหมือนกับธาตุอโลหะนั่นเองค่ะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจยิ่งขึ้น ครูอยากให้นักเรียนลองทำคำถามชวนคิดกันค่ะ คำถามมีอยู่ว่า จุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงเป็นสมบัติของธาตุชนิดใด โลหะ อโลหะ หรือว่ากึ่งโลหะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นสมบัติของธาตุโลหะนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการจำแนกธาตุ เด็กๆอย่าลืมทบทวนความรู้ หมั่นหาความรู้อยู่เสมอ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้ สวัสดีค่ะ
กลุ่มแพนด้าแพนใจขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ